สวัสดีครับ ผม Golf music shop ครับ วันนี้มีลำโพงมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบเสียงให้ฟังกันนะครับ พร้อมทั้งวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ว่าใช้งานกันยังไงนะครับ อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในหนึ่งกล่องนะครับอ่ากล่องของเขาจะประมาณนี้นะครับ หนึ่งกล่องที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ก็มีไมโครโฟนสายนะครับอ่า หนึ่งตัวนะครับ เสียบเข้าที่ช่องนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับ ไมโครโฟน สามารถปรับ Echo ได้ครับร้องคาราโอเกะได้สบายนะครับ อุปกรณ์ที่ต่อไปนะครับ ก็เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ ลูกค้าสามารถกดเลือกเพลงได้ที่รีโมทนะครับ แล้วก็ เร่งเสียงเบาเสียงได้ที่รีโมทเลยนะครับ ชิ้นที่สามครับ เป็นสาย ยู เอส บี Charger นะครับ ตัวนี้สามารถ ใช้อะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือทั่วไปนะครับ เสียบชาร์จได้เลยนะครับ หรือว่าเป็น power bank ก็เสียบชาร์จได้นะครับ ออกนอกสถานที่มี power bank นะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ของเขานะครับ ก็อยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ฟังกันยาวๆเลยนะครับ ดอกลำโพงของเขาอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ แปด นิ้วดอกเบิลนะครับ สอง สองดอกนะครับผม อ่า ด้านล่างก็จะเป็น ไฟเทคนะครับ มีกระพริบทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อ่า นี่ด้านหลังของเขานะครับ ตัวนี้นะครับจะมีหูหิ้วให้ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ พร้อมทั้งเสียบ ยู เอส บี เอส ดี card ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูปุ่มด้านหน้ากันนะครับ ว่าใช้ทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ลูกค้านะครับ อันนี้นะครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็ volume เร่งเบาในตัวเดียวนะครับ มันจะเป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กครับ เวลาเราบิด หนึ่งแก๊กแรก มันจะเป็น เปิดเครื่องนะครับ ถ้าเราเร่งขึ้นไปก็จะเป็นการเร่งเสียงนั่นเองนะครับ ส่วน volume ซ้ายมือนะครับ จะเป็น volume ไมโครโฟนนะครับ เร่งเบาไมโครโฟนนะครับ ถัดมาจะเป็นปรับ Echo นะครับ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ เอส ดี card ฟังเพลงได้นะครับ ลูกค้าที่มี ยู เอส บี อยู่แล้วมาเสียบฟังได้เลย แต่ลูกค้าที่ไม่ ยู เอส บี นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธใช้งานได้ทันทีนะครับ ส่วนสี่ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดนะครับ อ่า สังเกตนะครับ ปุ่มโหมด กดหนึ่งทีนะครับ
Line in mode.
จะเป็น Line in Mode นะครับ Line in Mode คือช่องสัญญาณเข้า เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้นี่เองนะครับ คือสำหรับลูกโทรศัพท์ลูกค้าบางคนไม่มี บลูทูธนะครับ สามารถใช้สายต่อเข้าที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดหน้าจอให้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ ก็สามารถนำสัญญาณเสียงจากโทรศัพท์นะครับ เข้าไปที่ลำโพงได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับผม ส่วนโหมดต่อไปนะครับ เรากดย้ำที่ปุ่มเดิมนะครับ
F M tuner.
อ่า มันจะเป็นโหมด เอฟ เอ็ม นะครับ อ่า จะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ มันจะมีเสียงซ่าๆนะครับ ลูกค้าสามารถสแกนหาคลื่นได้นะครับ อ่า ที่ตัวนี้นะครับ ปุ่มสแกนนะครับ กดหนึ่งทีนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับ จะทำการสแกนหาคลื่นที่อยู่ข้างบ้านใกล้บ้านเรานั่นเองนะครับ ถ้าเขาเจอคลื่นเขาจะล็อก คลื่นเก็บไว้ให้เรา ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามนะครับ เราสามารถกดเลื่อนเปลี่ยนได้เดินหน้าถอยหลังที่ตรงนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธกันเลยนะครับ เปิดเครื่องมาครับ
Bluetooth already open.
เครื่องจะเป็นโหมดบลูทูธโดยอัตโนมัตินะครับ คือยังไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ไฟของเขาก็จะกระพริบ ให้ลูกค้าไปที่โทรศัพท์มือถือของเราครับ เข้าไปที่ ตั้งค่าครับ เข้าไปที่ฟังก์ชันบลูทูธครับ หลังจากนั้นให้เปิดครับ เปิดบลูทูธตรงนี้นะฮะ จากนั้นโทรศัพท์ของเราจะทำการค้นหาชื่อครับ ก็จะได้ชื่อของเขาก็คือ เอ็ม แอล สิบเอ็ด นะครับ ก็คือชื่อรุ่นของเขานั่นเองนะครับ รุ่น เอ็ม แอล สิบเอ็ด นะครับ ให้ลูกค้าติ๊กจับคู่ได้เลยครับ ครับจะมีเสียง แจ้งเตือนนะครับ ว่าได้จับคู่กันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไฟบลูทูธก็จะนิ่งลงนะครับ หลังจากนั้นให้ลูกค้าไปเปิดเพลง ที่ลูกค้าชื่นชอบนะครับ เพื่อฟังได้เลยครับผม ผมก็จะไปที่ YouTube นะฮะ เปิดแล้ว ตัวนี้เสียงสัญญาณค่อนข้างดีนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มี volume ปรับเบสปรับแหลมนะครับ จะมีแค่ volume เร่งเบานะครับ แต่จริงๆก็ไม่แทบไม่ต้องปรับแต่งอะไรแล้วครับ เสียงเขาก็ค่อนข้างดีมาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ถ้าเสียงยังเบานะครับ แนะนำให้ลูกค้านะครับ เร่งที่โทรศัพท์มือถือของเราขึ้นให้สุดนะฮะ อ่า แล้วก็ มันมันก็จะดังขึ้นแหละครับ หรือเรา เราจะมาเร่งเบาที่มือถือก็ได้นะฮะอ่า เราก็เร่งที่ตัวลำโพงไว้ใต้ตัวนะครับ แล้วก็มาเร่งเบาที่มือถือของเราได้ครับ อ่า เดี๋ยวต่อจากนี้นะ เดี๋ยวผมจะทดสอบไมโครโฟนให้ลูกค้าดูนะครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบสองสามสี่ครับ เสียงที่ลูกค้าได้ยินอยู่นะครับ ก็เป็นเสียงจากลำโพงนะครับ เอ็ม แอล หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับผมอ่าตัวนี้สามารถเร่งเบา Echo ได้นะครับ ถ้า Echo เยอะไปนะครับ ก็ปรับลดที่ volume นี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น volume เร่งเบาไมค์นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเร่งไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เช็ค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 ทดสอบ one two เช็ค one two เช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับสวัสดีครับอันนะครับก็เวลาเล่นนะครับ ผมแนะนำให้เร่งปุ่มนี้ไว้ให้สุดเลยนะครับ แล้วเราใช้วิธีการเร่งเสียงที่โทรศัพท์มือถือนะครับเร่งเร่งเบาเสียงที่โทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามถ้าเราจะเอาเสียงเพลงดังนะครับ เราก็มาเล่นที่มือถือของเรานะครับ เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ครับสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ครับสำหรับวิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ จะมีสาย ยู เอส บี Charger อย่างนี้มาให้นะฮะ ขั้นตอนการชาร์จนะครับ ก็ให้ลูกค้านะครับนำหัวเล็กฝั่งหนึ่งนะครับ มาเสียบเข้าที่ช่อง ดี ซี ห้าโวลต์นะครับ ช่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยครับ อ่าก็จะอยู่ในรูปทรงประมาณนี้นะครับ สามารถชาร์จไปเล่นไปได้นะครับ ส่วนหัวอีกฝั่งนะครับ ลูกค้าก็ใช้อะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทันทีครับ ตัวนี้หรือว่ามี power bank นะครับ อย่างที่บอกไปช่วงแรกนะครับ ก็สามารถเสียบใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับเดี๋ยวบอกเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับ ก็สำหรับปุ่มตัวนี้นะครับ เวลาเราเล่นเพลงอยู่นะครับ เราสามารถกดหยุดได้นะครับ กดหยุดเพลงได้ที่ตัวนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็กดที่โทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้เครื่องก็มากดที่ตัวนี้ได้ครับ และส่วนนี้นะครับก็เป็นสามารถเป็นปุ่มเลื่อนเพลงถัดไปได้นะครับ ก็สมมุติเราอยากเปลี่ยนเพลง เราก็กดตรงนี้ได้เลยครับ เปลี่ยนเพลงเดินหน้าอันนี้เปลี่ยนเพลงถอยหลังนะครับ ก็เลือกเล่นเอาได้ครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจ สั่งซื้อนะครับตัวนี้จากราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้ ผม Golf music shop นะครับ มาจัดโปรโมชั่นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับ เดี๋ยวมีแอดมินคอยรับยอดครับ สวัสดีครับ